สวัสดีพี่น้อง ช่องแม่หมูคนลำปาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่หมูสิพามากินนั่นก๋วยจั๊บเนาะ ก๋วยจั๊บ ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง แล้วก็สิมาปรุงรสเนาะ เขาเฮ็ดมาให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เฮาก็มาปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่บักพริกแม่นบ่ ใส่น้ำตาล ใส่บักพริกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีน้ำส้ม อันนี้ปรุงตามใจอันเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ปรุงตามใจคนกินเนาะพี่น้อง แบบว่าแบบมักแบบใดแม่นบ่ บางคนมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด บางคนมักหวานก็ใส่หวานเนาะ แล้วแต่อันนั้น ความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่พี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่เห็นบ่เนี่ย เส้นใหญ่ ก๋วยจั๊บก็สิมีเลือดหมูพร้อม มีไข่ให้เคิ่งหน่วยพี่น้อง <laughs> มีไข่ให้เคิ่งหน่วย แล้วก็มีอันนั้น มีหมูเนาะ อันนี้คือตับหมูพี่น้อง ตับหมู มีหนัง มีเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เขาใส่ให้ทุกอย่าง มีหลายอย่างเนาะ อันองค์ประกอบมันมีหลายอย่างนะในนี้เนาะ องค์ประกอบมีหลายอย่าง มา มา พาพี่น้องมากินนั่นก๋วยจั๊บมื้อนี้ แม่หมูก็ปรุงรสไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมมันก็ดูมันแซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แบบว่าก่อนเขาสิอันนั้น มาถึงเฮาเนาะ เขาก็ปรุงรสมาแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็ปรุงรสมาแล้วส่วนหนึ่ง ทีนี้หลังจากที่เฮาไปซื้อมาแม่นบ่ เขาก็จะให้เครื่องปรุงมานำ เครื่องปรุงก็มีน้ำส้ม มีพริกป่น มีน้ำตาลแม่นบ่พี่น้องนะ เขาจะหามา เอามาให้เฮาปรุงรสเอง ว่าเฮาสิเพิ่มเติมบ่แม่นบ่ ถ้าให้เขาให้มาแล้ว มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ หรือว่ามันสิถูกปากเฮาบ่ ของอยู่ในบ้านเฮาก็มีเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกป่นจั่งซี้ น้ำตาล หรือว่าน้ำปลาจั่งซี้แม่นบ่ เฮาก็มาเพิ่มเติมได้ แล้วแต่ความมักเนาะ ความมักของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้พี่น้อง เส้นบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ เส้นใหญ่ <laughs> เส้นก๋วยจั๊บ เลือดหมู ก้อนบักใหญ่พี่น้อง ไข่ต้มก็เคิ่งหน่วยเขาให้มา แซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มา มากินนำกันมา แต่แม่หมูบ่มักเผ็ดนะพี่น้อง แม่หมูบ่มักอาหารเผ็ดนะ บ่มักอาหารรสจัด มักธรรมดา มักปกตินี่แหละ เอามา แซ่บแซ่บ ไม่ได้กินเส้นพี่น้อง <laughs> กินเส้นสองมื้อ มื้อเช้ากินข้าวปุ้น มื้อเช้ากินข้าวปุ้น อันนี้ช่วงเที่ยงนะพี่น้องเด้อ ช่วงเที่ยงก็มากินก๋วยจั๊บ <laughs> บ่ได้หุงข้าว อยู่คนเดียวเนาะ หุงข้าวมันก็เหลือ รอหุงอันตอนแลงเทื่อเดียว รอหุงตอนแลงเทื่อเดียว ตอนแลงก็สิมีกับข้าว เฮ็ดกับข้าวเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็ไปซื้อตลาดจั่งซี้นะ ก็ไปซื้อตลาด อันนี้ก็ฮองท้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะ แซ่บคือกัน แต่ส่วนมากก็สิมักกินนั่น อาหารเป็นเส้นนะเนาะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นข้าวปุ้นจั่งซี้นะ ก๋วยจั๊บ มักหลาย หรือว่าผัดหมี่จั่งซี้ก็มักแม่นบ่ล่ะ แม่หมูก็สิมักอาหารไปทางนั้น ข้าวก็กินอยู่ แต่ว่ากินบ่หลายข้าว ส่วนมากสิกินของอย่างอื่น พวกข้าวปุ้นจั่งซี้นะ แซ่บพี่น้องแซ่บ มา มา มากินนำกัน โอ้ย บ่ในเลือดตอนนี้แหมคือใหญ่แท้เนี่ย เลือดตอนนี้คือใหญ่คักแท้พี่น้อง เข้าปากได้บ่ล่ะนี่ สักออกจากเครื่อง มันใหญ่โพด <laughs> ใช่ มา มา มากินนำกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก เขาเจ้าว่าคันกินอาหารอยากให้แซ่บแม่นบ่ ต้องกินคำใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า ต้องกินคำใหญ่ๆ เนาะ คนจั่งสิอยากนำแม่นบ่ <laughs> มา มา มากินกับแม่หมู <laughs> แซ่บ วิธีการต้มก็สิคล้ายๆ กับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่กี้แม่หมูเคยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายอยู่ ก๋วยเตี๋ยวก็เคยขายแม่หมู เฮ็ดทุกอย่างเนาะ แต่กี้ขายของ ขายอันข้าวปุ้นก็เคยขาย น้ำยาข้าวปุ้นก็เคยขายเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็เคยขายพี่น้อง แต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮาก็ต้องปรุงรสให้มันถูกปากเขาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าร้านใดบ่แซ่บก็กินเทื่อเดียวแหละพี่น้อง ถ้าร้านใดแซ่บก็กิน ซื้อกินตลอดเนาะ มา มา มากินนำกัน แซ่บ อันนี้หมู อันนี้เลือดหมูพี่น้อง เลือดหมู เฮ็ดตอนใหญ่คัก เลือดหมูก็ดี คำใหญ่ๆ เลย มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำเนาะ เต้าหู้พร้อม แซ่บพี่น้อง มา มา มากินนำกัน ถ้วยบักใหญ่พี่น้อง คุ้ม ซื้อ ถ้าอยู่คนเดียวเนาะ ซื้อคนเดียวซื้อเขากินก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ด ถ้าเฮาอยู่ครอบครัวใหญ่ๆ จั่งซี้ ก็ซื้อมาเฮ็ดกิน มันก็สิคุ้มกว่ากัน แม่นบ่ ก็สิคุ้มกว่ากัน อันนี้อยู่ผู้เดียวกินจานเดียว ถ้วยเดียวก็พอแล้ว เบิ่งไข่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ แม่หมูเขื่อนลำปาวจ้ะ ก็อยากไปเอาคลิปแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ แม่หมูไปไส เอาไป เวลาไปเที่ยวไสก็สิเอาคลิปมาฝากเนาะ หรือว่าไปกินอาหารทางใดจั่งซี้ ก็สิเอามาฝากเนาะ เอาให้พี่น้องได้รับชมแม่นบ่ล่ะ เอามาให้พี่น้องไปรับชม มาส่งกำลังใจให้แม่หมูเลยเด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ดอันนี้ มันก็คล้ายๆ กับก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ต้มน้ำซุป ต้มน้ำซุป แต่ว่าเครื่องที่เอามาใส่นี่เนาะ ให้เฮาบริโภคนี่ มันแตกต่างกัน มันแตกต่างกัน นี่มีเต้าหู้พร้อม แล้วแต่เฮาสิใส่ เขาก็จะมีหนังหมูพร้อมเลยพี่น้อง ต้มหนังหมูอ่อนๆ เปื่อยๆ แซ่บ มา มา มากินนำกันพี่น้อง ก็จะมีไส้หมูนำเด้อพี่น้องเนี่ย มีไส้หมูนำ ไส้อ่อนๆ ทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อย อ่อนๆ เปื่อยๆ เนาะ แซ่บ สิหมดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแม่หมูเขื่อนลำปาวด้วยนะจ๊ะเด้อ ฝากแม่หมูเขื่อนลำปาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า